ข้อดีของ MESO ก็คือจะบำรุงลึกถึงชั้นผิวหนังแท้ ซึ่งก็จะส่งผลออกมาจนถึงผิวหนังชั้นนอกนะคะทำให้ผิวของเราดูสุขภาพดีขึ้นได้ สวัสดีค่ะ หมออ้อพัชยาการนะคะ วันนี้หมอมีผลการรักษาของ MESO ชนิดต่างๆ มาให้ดูกันนะคะ ตัวยา MESO เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวเรื้อรัง เคยรักษาด้วยวิธีการอื่นมาก่อนแล้ว หรืออาจจะเคยทำเลเซอร์มาก่อนหลายครั้งแล้วไม่ได้ผลนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นวิธีการรักษาด้วย mesotherapy ได้นะคะ ซึ่งตัวยาแต่ละตัวก็มีคุณสมบัติเด่นที่แตกต่างกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวหมอจะเป็นคนช่วยประเมินนะคะว่าผิวของคนไข้เนี่ยเหมาะกับตัวยาอะไร และเราก็จะมาช่วยกันตัดสินใจร่วมกันเพื่อที่จะได้เลือกสูตรยาที่เหมาะสมกับสภาพผิวของคนไข้มากที่สุดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเคสแรกกันเลยนะคะ เคสนี้นะคะก็เป็นเคสที่อายุประมาณ 25 ปีนะคะ แต่ว่าผิวเขาค่อนข้างจะแห้งนะคะ เพราะว่าขาดการบำรุงมากๆเลย ตอนแรกเขาเป็นแค่สิวนะคะ แล้วก็เกิดเป็นรอยดำขึ้น เขาก็เลยทำเลเซอร์ คราวนี้ ก็เสียเงินไปกับเลเซอร์แบบเป็น cost ใหญ่เลยนะคะ แล้วพอยิ่งทำเนี่ยเขาบอกว่ารอยสิวมันดูเข้มขึ้น จนตอนนี้กลายเป็นเหมือนกับว่ามันจะเป็นรอยดำถาวรแล้วนะคะ พอเขามาปรึกษาหมอบอกว่าไม่อยากทำเลเซอร์นะคะ อยากจะเลือกใช้วิธีอื่น หมอก็เลยเลือกเป็นตัว MESO มาเดพลัสให้เขานะคะ ซึ่งพอฉีดไปครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวดูดีขึ้น แล้วหลังจากที่ทำต่อเนื่องเนี่ยค่ะ ประมาณ 4 ครั้งนะคะ ผิวก็ดูคือรอยดำเนี่ยดูจางลงชัดเจนนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยเนียนเรียบขึ้น ดูขุมขนดูเล็กลงนะคะ แล้วก็มีความชุ่มชื้นมากขึ้น จากตอนแรกที่เวลาเขาไปทำงานนะคะ หรือว่าออกจากบ้านนะคะ จะต้องแต่งหน้าหนามากเลย เขาบอกว่าตอนนี้ก็ทาแค่แป้งฝุ่นก็มีความมั่นใจแล้วก็ผิวดูดีขึ้น เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเป็นรอยดำมานานมากๆแล้ว หมอก็ดีใจกับน้องคนนี้ด้วยมากๆเลยนะคะ ก็เลยเอามาโชว์ให้ดูกัน เคสต่อไปเป็นผู้หญิงอายุประมาณ 40 ปีนะคะ เคสนี้มาด้วยจุดด่างดำแล้วเขาอยากจะมีผิวหน้าที่กระจ่างใสมากขึ้นนะคะ หมอเห็นว่าเขาเป็นกระลึกค่ะ แล้วก็เขาไม่ต้องการที่จะเลเซอร์ เพราะว่างานประจำที่ทำอยู่อะค่ะ จะต้องโดนความร้อนเป็นประจำนะคะ เขาก็เลยไม่กล้าทำเลเซอร์ คราวนี้หมอก็เลือกเป็นตัว MESO Super Bright ให้นะคะ ซึ่งสูตรนี้ค่ะจะเป็นตัวยาที่เอาไว้เหมาะสำหรับคนที่มีจุดด่างดำเพราะว่ามันจะเน้นไปที่เม็ดสีเมลานินนะคะทำให้จุดด่างดำดีขึ้นแล้วก็หน้าดูกระจ่างใสมากขึ้น คราวนี้ตอนฉีดไปครั้งแรกก็มีความรู้สึกแสบอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตัวยาที่มีฤทธิ์ทำให้ผิวเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้นหรือเป็น whitening เนี่ยนะคะ ก็จะมีความแสบของยาอยู่บ้าง แต่พอเขาฉีดต่อเนื่องกันไป 3 ครั้งค่ะ แล้วจุดด่างดำที่เคยเป็นมาตั้งนานแล้วอะดูจางลงเนี่ยค่ะ เขาก็ ดีใจนะคะ แล้วนอกจากจุดด่างดำเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าสีผิวของเขาอะสม่ำเสมอมากขึ้นเนาะมีความขาวกระจ่างใสมากขึ้น คราวนี้ออกจากบ้านก็คือทาแค่ครีมกันแดดนะคะ แล้วก็แป้งฝุ่นเบาๆ ก็สามารถออกจากบ้านได้ คราวนี้ก็ไม่ต้องกลบตรงรอยดำที่โหนกแก้มอีกแล้วนะคะ ก็ดีใจกับเขาด้วยอีกเคสหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะเข้ามารับการรักษานะคะ ก็สามารถให้หมอมาประเมินผิวหน้าก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เลือกตัวยาให้ได้เหมาะสมนะคะ